สวัสดีพี่น้อง ทุกคนมาพ้อกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้ได้มีเวลาก็เลยมาพ้อกัน บ่มีหยังเนาะ ตำกุ้งสดอีกคือเก่าใส่ บังหุง คิดอยากเปรี้ยวๆอีกจักหน่อยกับเส้นขนมจีนเฮาพี่น้องเอ้ยคือเก่ามาเด้อมาเด้อ กินพอ มีแห้งหายอยากจักเล็กจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะไปไปกินกันเฮา
สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องมามากินส้มตำตอนดึกกับน้องหลามื้อนี้
แซ่บแซ่บนำกัน
คิดอยากแซ่บๆคือเก่า ตำใส่หยังแหน่น้องหลาเอ้ย สู่พี่น้องเพิ่นกินนะ
ใส่กุ้งสดเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ ใส่กุ้งลายเสือ
ไปต
แต่ละ
ไปตลาดแรงเนาะ
ตัวกลางๆดอกจังพอดีกิน แล้วก็ใส่ไหลบัวพร้อมพี่น้อง ไหลบัวหรือสายบัวนี่แหละน้องหลาก็บ่แน่ใจ
แม่น ซีมเบิ่งก่อนเด้อ บ่ได้พาห้องบ่ทุกคนได้ย่านบ่แซ่บ
อืม แบบนี้เลยเด้น้องหลานี่
อืม เอาโลด
อืม ใส่น้ำปลาแดกคักๆ
อืม น้ำก็ต้องลงคักเนาะ
แม่น
แซ่บๆพี่น้องจ๋า ดูสีก็สิแซ่บอยู่แล้ว อือหือ ขนมจีน เส้นเหนียวหนึบอยู่เนาะ
เส้นเหนียวเลย ใหม่ๆ
ครับมันบอกว่าฮักกระบีบมาวันนี้เลย ไปหลับมาวันนี้เลยว่ะ
คนบ่หลายเนาะมื้อนี้
ตลาดนัดใกล้บ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง บ่หลาย มีแต่คนขายหลาย มันหลายงานคนเนาะเนาะ
แม่น ใกล้ปีใหม่แล้วเด้
ก็ร้อยก็มีได้มื้อนี้ มันผุด อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย คักพอดีเหมาะ
สะใจ
อืม บ่เปรี้ยวบ่เค็มบ่นัวบ่หวาน พอดีกิน แม่ตูนมันชอบแบบนี้ มาเด้อมาเด้อ พี่น้องสุขุสุคนเด้อพังลาวพังไทยต่างประเทศในประเทศ กินส้มตำตอนดึกนำแม่ตุนน้องๆหล่ะ
จังซื่นปาก
แซ่บ อืม ผู้ใดง่วงนอนมากินโลด
น้องหลาตำใส่กันเลย
มันสดดีเนาะอืม กุ้งสดน่ะเพิ่นกินอยู่นางหลาเพิ่น แต่เนื้อสดเมื่อคืนแม่ตูนฟาดไปเดียว อืม
ใส่เส้นบักหุ่งนำพี่น้องจ๋าใส่หน่อยนึง
ใช่พอมีเนื้อมันเนาะก็ต้องใส่ลาย อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง อืม มันนี้ยังขอกินขนมจีนเดี๋ยวบ่ได้กินข้าวได้ กินขนมจีนอย่างเดียว อืมโธ่ คักขนาดเลยเนาะเนาะ ไปแดกกับไปแดกอันนั้นได้นี่ ไปแดกข้าวเสริมซ้ำแซ่บ
สุดยอดค่ะ
อืม อืม มื้อนี้ขออนุญาตกินเด้อบ่ได้คุยจักหลาย ของโปรดยามบ่ทันน้องละ
หิวข้าวความเด้มื้อนี้
<laughs> โชว์ไม่ลูกแยกกันยามบ่ทันเพิ่น เอาหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้อยหัวม่วนเนาะพอหายคิดฮอดพี่น้อง อืม เก่งเก่งเก่ง หยัง
มีทางพร้อม
โอ้ ทั้งตุ่มทั้งลุ่มมีหมดพี่น้องเอ้ย ทั้งเทิงทั้งลุ่มทั้งบนทั้งล่าง มีทุกอย่าง ขออภัยนำท่านผู้ชมเด้อ ที่กินบ่สุภาพ เอามืองมโลด น้องเอ้ย มันบ่คัก งมกับ ล้างสะอาดแล้วดอกเห็นว่ากะเด็ <laughs> อืม เอา อืม
อืมเริ่มเผ็ดเลยเด้บัดนี้
อันแพง มันไปกินรังไม้อีกครับ กินให้หมดไปแล้ว งานเพิ่นนั่งเบิ่งหึง อืม กำลังมัน อืม อืม มังนาวกับมังนาวแป้นสดๆเลยเนาะเนาะ
แม่น
น้ำปวดปวด
น้ำลายไหล
อืม โทษเด้อ อืมกระปุ่น ปุ่นอยู่ข้างนี่ ชิล่าพี่น้องก็ยังเสียดายอยู่เนาะ <laughs> ยังหน่อยหนึ่งกินได้หมดซะ อืม อืม อืมค่ะ นี่ค่ะบอกกินจะกินกับกระปุ่น เพราะว่ากระปุ่นก็ซื้อมาเป็นโลเลย อืมเอามา
เขาคือกันแก เขาปุ่นบ่
อืม อันนี้ก็ข้าวอันเดียวกัน อ่าเฉียนเหนียวค่ะกันเนาะ ค่ะขนาดเลยเว้ย กินกิน อืม อืม แซ่บแซ่บ จ้าเปิดครัวอย่างนาน <laughs> รถควบควบอยู่ลาง <laughs> เปิดหมักสายบัว
ทางล่างพี่เด้
อยู่ตำยังบกขักเลย เอาตัวกัดอีกหลัง กำบักใหญ่เนาะเนาะสิบบาทเนาะ
แม่น ใส่ตำ น้ำกันหลายอย่างมันหล่นค่ะพี่น้อง
อืม อืม ผักขนาด ตอนมาเพชรน้องลากันนะรักง่ายอย่างพี่น้องเอ้ยโทษอืม อืม ป้ามันนี่เก่งเนาะ กินตำ ตำกุ้ง สองคนแม่ลูก โลหนึ่ง
เก่งเติบ
อืม อืม กุ้งโลนึงมันก็สิหลายใช่ได้แล้วพี่น้องเนาะ กุ้งโลร้อยแปดสิบมันบ่ได้หลายปานใดเนาะ ถ้าโลสองร้อยมันแห้งใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่นใหญ่
ยังน้อยลดอีกอืม
ตัวใหญ่หลายก็บ่แซ่บส่ำนี้ล่ะจ้ะ
แม่ตูนกินเนื้ออยู่พี่น้องกินสดอยู่แต่ว่าผัดกุ้งใหญ่บ่กล้ากินนะใหญ่หลายกะ ขนาดนี้นะกำลังดี อืม อืม เกลี้ยงอรุย ขักบอ ยังแต่เปลือกมักนาว คักเลยคักเลย
กับตอนหมกเผ็ด
อืม บ่เอาได้แต่เพชร อืม อืม มัน โอ้ย อ่าก็บ่สู้น่ะกินน้ำบ่เป็นแบบนี้นะ
กินแล้วเจ็บท้องพุ่นล่ะ
อืม เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาเพิ่นไปดูไหมพี่ลมพร มีอยู่บ่เขากินขังขังห้างคือเขากินนั่นเนาะ
มีคือกันบ่นั่งหลายพี่น้องค่ะ
อืม
เขาเจ้าแลกเบี้ยเด้
ไม่ใช่เหรอ หืม
แลกเบี้ย
แบบใด
มันสิเป็นเบี้ยหอยดอก เอาไปซื้อของ
เอา
เอาเงินสดเฮานี่ไปแลก แลกเบี้ยมา แล้วก็เอาเบี้ยน่ะไป
ยืนเอา
แลกของกินไปซื้อของกิน
เอา โอ้
เขาเจ้าใช้เบี้ย
เขาจะทำ เขาจะทำแบบเหมือนคูปองเหรอ
อ่าแม่นก็คือ คูปองหั้นล่ะ
อืม อย่างงานตีอ้า
เขาเจ้าเฮ็ดคือสมัยแต่กี้เด้
ตี อืม
แต่กี้ก็ใช้เบี้ยเนาะพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวมื้ออื่นในพาพี่น้องไปเต้น
เต้นหน้าฮ้านบ่
อืม
โอ้มีรำวงพร้อมเด้
เดี๋ยว เดี๋ยวชวนพี่เอก่อน ชวนพี่เอชวน แม่ม่อนน้องก้าไปเต้นน้ำกัน เสียหน้าร้านเนาะ อืม บ้านนี้พ่อดีได้ อันจะเหม็นมาเคล็ดพ่อแล้ว
แม่น <laughs> เบิดอุดหลุด
ปาโต ปากบานเถอะเลอะ ปากแห้งบานแห้งบานกว่าเก่าเนาะ น้องเอ้ย ลาพี่เพื่อนได้พี่น้อง
อืม
ลาก่อน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเผ็ดแห้งไปกินน้ำก่อนบัดนี้ค่ะขอบคุณทุกเม่นทุกกำลังใจขอบคุณที่คอยติดตามเด้อคุณพี่คุณน้องคุณลูกคุณหลานอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศในประเทศด้วยจ้าผู้ใหญ่ใจดีทั้งเก่าและใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า